สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกกล่องหนึ่งนะครับที่สั่งมาแล้วแล้วก็ถึงเรียบร้อย นี่ยาวมากๆเลย ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรเหมือนกันนะครับต้องมาเปิดดูเพราะของสั่งไปเยอะมากๆแต่ดูแล้วน่าจะเป็นเครื่องบินนะครับเพราะว่าไม่ได้ดูเหมือนกัน เรามาเปิดดูกันเลยแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นเครื่องบินอะไร เพราะว่าสั่งไปก็หลายวันแล้วนะครับ อันนี้ของในไทยนะครับ สั่งทำจากร้านพี่เขา โอ้แพ็คมาค่อนข้างจะ ยาวมากๆ ไม่ฮะ เครื่องบินนั่นแหละ โอ้ปีกยาวมาก นี่ข้าวปีกเก้าสิบนะครับไม่ใช่ปีกเม็ดร้อยยี่สิบนะปีกเก้าสิบเท่านั้นเอง นี่ครับผมโอ้โหโอ้โหทำไมตัวลำใหญ่ใหญ่มากนะ โอเคครับผมวางไว้ก่อนเดี๋ยวเราออกมาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง โอเคหลักๆในกล่องก็มีสามชิ้นนะครับ พี่พี่แกแพ็คมาให้ดีเหมือนกันนะ เป็นร้านทางของ Lazada เลยแหละครับ แต่ว่าเป็นร้านในไทยโอเค หลักๆก็สามชิ้นนะครับโอ้ใหญ่มาก โอ้ใหญ่จัง เอา นี่ฮะ สามชิ้น มาแกะอะไรกันก่อนดีแกะตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนี่น่าจะเป็นตัวลำนะ โอ้เก็บยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไง เอาละครับตอนนี้การแกะของผมก็เป็นไปได้ด้วยแบบ งงเลย <laughs> เออดึงแม่งเลยแล้วกัน โอ้ใหญ่มากนะ เห็นในรูปนิดเดียวแต่ใหญ่มากโอ้โหลำโคตรใหญ่ นี่ครับตัวลำ โอ้ย ตัวลำใหญ่มาก ตอนแรกคิดว่าจะเล็กนะ แต่ใหญ่มากๆเลย ก็นี่ครับนี่เป็นตัวลำนะฮะ นี่ตัวลำ แกก็ถามด้วยว่าจะมอเตอร์ขนาดไหนปีกขนาดไหน ตัวนี้ผมนัดมันใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ เค วี ถึง สองพันสองร้อย นะครับน่าจะนะถ้าจำไม่ผิดเห็นแกบอกมาอย่างนั้นนะครับ โอเคนี่ตัวลำ อ่านี่ก็เป็น servo นะครับ เป็น servo ซึ่งร้านเขาไม่ไม่ได้มี servo มาให้นะครับอันนี้ต้องสั่งสั่งสั่งอ่าสั่งอีกต่างหาก ซึ่งพี่แกก็ติดมาให้เรียบร้อยละสำหรับใครที่ ไม่อยากจะไปทำเองนะครับหรือว่าไม่ไม่ไม่ได้มีความรู้ในด้านนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีนะเพราะว่าเป็นมือใหม่เหมือนกัน ก็เลยสั่งให้พี่แกติดมาให้เลย โอเค อันนี้น่าจะเป็นหางนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอชุดไฟนะครับ สั่งไปแล้วยังไม่มานะ ก็ยังเล่นไม่ได้นะ ก็ต้องรอติดตามมันอีกทีนึง ตอนนี้มาดูของในกล่อง โอ้ใหญ่มากนะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหางครับ นั่นนะฮะ เป็นหางครับผม ว้าว ใหญ่จริงๆ แล้วมันติดกันยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องมารอรอดูตอนติดอีกทีนะครับ นี่ละมั้ง ใช่ปะใช่แหละ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะครับ ไปให้มาประกอบอีกทีนึง แกะปีกก่อน โอ้ใหญ่มาก ยาวมาก พี่แกบริการดีนะครับ ทางทางร้านพี่แก ก็ใครสนใจก็สามารถไป ซื้อกันได้นะครับ โอ้ย แค่มาแกะยากเหลือเกิน
กรรไกรอะ
นี่เป็นขนาดปีก โอ้ใหญ่มาก นี่น่าจะเป็นปีกใหม่นะ นี่ครับโอ้โห ปีกใหญ่มากๆปีกใหญ่สุดๆไปเลยนี่ ก็ปีกแค่เก้าสิบนะครับ นี่ครับ นี่ด้านข้างล่างด้านล่างนะครับก็ติดมาแล้วครับ servo สองตัว สั่งให้ติดมาแล้วนะครับ เพราะว่าเรามาติดเองกลัวมันจะ มีปัญหาเพราะว่าเราก็เป็นมือใหม่ด้วยผมก็ยังไม่เคยเล่นเจ้าเครื่องบินคันใหญ่ขนาดนี้นะครับ เท่าที่เห็นก็น่าจะเป็นคันเล็กๆแหละ นี่ครับติดมาแล้ว servo สามตัวนะครับตอนนี้ เอ๊ะเห็นพี่เกบอกว่ามีสี่ตัวนะเดี๋ยวต้องทักถามอีกทีหนึ่ง นี่ครับ โอ้ลำใหญ่มาก ลองลองวางคร่าวๆดูก่อน นี่ฮะ โอ้โห ใหญ่เลยอะ ใหญ่อะ อันนี้ชุดฮอนวางทางไหนก็ไม่รู้ยังไม่แน่ใจนะครับต้องรอดูอีกทีนึงเอา เอาทางนี้แหละ นี่ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังวางคร่าวๆดูก่อนนะครับ เพราะว่าต้องรอชุดไฟ นี่ โอ้โห ลำโคตรจะใหญ่เลย ใหญ่มาก โอ้ใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ฮะก็ประมาณนี้ ก็นี่สำหรับเครื่องบินนะครับสำหรับตัวลำ ชุดไฟเดี๋ยวต้องรอ ต้องรอก่อนนะครับ ก็รอติดตามแล้วกันนะครับว่าคลิปหน้า จะเป็นยังไงต้องรอชุดไฟมานะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ